บิทคอยน์คืออะไร บิทคอยน์คือเงินดิจิตอลสกุล บิทคอยน์เป็นเงินดิจิตอลที่คุณจะสามารถใช้ผ่านอินเทอร์เน็ต บิทคอยน์มีความได้เปรียบมากมาย บิทคอยน์จะโอนจากบุคคล โดยเงินที่โอนจะไม่ผ่านธนาคาร นั่นหมายถึงว่าค่าธรรมเนียมจะต่ำกว่ามาก คุณสามารถใช้บิทคอยน์ได้ในทุกประเทศ จะไม่มีการอายัดบัญชี โดยที่ไม่มีข้อจำกัดด้านเงื่อนไขหรือ สามารถแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินได้หลายสกุลณจุดที่คุณได้ทำการซื้อและขาย บิทคอยน์ บิทคอยน์ของคุณจะมีการเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์พกพาของคุณ การรับส่ง บิทคอยน์นั้นง่าย เหมือนการรับส่งอีเมล คุณสามารถใช้ บิทคอยน์ซื้อได้ทุกอย่าง ระบบเครือข่ายของ บิทคอยน์จะมีผู้ดูแล แต่ละกลุ่มอยู่ที่เรียกว่าผู้ขุดเจาะ คนเหล่านี้จะได้รับรางวัลเป็น บิทคอยน์ใหม่ หลังจากที่ตรวจสอบการดำเนินการ หลังจากที่มีการตรวจสอบ การดำเนินการจะมีการบันทึกที่รายการสาธารณะที่โปร่งใส ซอฟต์แวร์ที่ใช้เป็น Open Source แบบเปิดจึงทำให้ทุกคนสามารถตรวจสอบได้ บิทคอยน์กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของการเงิน แบบเดียวกับที่เว็บเปลี่ยนโลกสิ่งพิมพ์ บิทคอยน์เป็นตัวเลือกที่เยี่ยมยอดสำหรับธุรกิจที่ต้องการลดค่าธรรมเนียมด้านธุรกรรม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ สำหรับการเริ่มต้นรับชำระด้วยบิทคอยน์และการตั้งค่าก็สามารถทำได้ง่าย